สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะมาบอกข่าวดีสำหรับคนรักต้นไม้แล้วก็พวกว่านมงคลนะคะ ว่านรวยไม่เลิกค่ะ จะมาบอกวิธีขยายพันธุ์ง่ายๆ ไปดูกันเลยนะคะ หลายท่านอาจยังไม่รู้นะคะว่าวิธีการขยายพันธุ์ง่ายมากเลยนะคะ โดยไม่ใช่วิธีการแยกหน่อนะคะ ปกติเราจะแยกหน่อใช่ไหม นี่คือรวยไม่เลิกนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้คือเดี๋ยวก็ออกดอกแล้วนะคะ ไม่นาน เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือเราจะแยกหน่อออกมานะคะ มันจะมีหน่อออกมา แต่อันนี้คือง่ายกว่าเดิมอีกค่ะ แล้วเราสามารถมีต้นว่านเนี่ยค่ะ รวยไม่เลิกเยอะเต็มบ้านเลยนะคะ แล้วเป็นชื่อมงคลด้วย คิดดูว่ารวยไม่เลิก แล้วก็ใบสวยดอกสวยด้วยนะคะ หลายคนเชื่อว่าเวลาที่ว่านรวยไม่เลิกออกดอกเนี่ย เราจะมีโชค และเล็กก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการขยายแบบง่าย
ขยายคนกันเลยนะจ๊ะ
คงเคยเจอนะคะว่าว่านของเราเนี่ยหากว่าแก่ไปนะคะ ใบที่แก่ไปเนี่ยมันจะร่วงออกมาหรือไม่งั้นก็โดนหอยนะคะ นี่ไง เนี่ยค่ะ หอยตัวดีนะคะ มากัดออกไปเนี่ยเห็นไหมมากัดนะคะ แต่อันนี้คือว่านะคะ คือติดดินเนี่ยเริ่มที่จะออกแล้ว เล็กนะเกิดจากตรงนี้แหละที่เห็นแบบนี้นะคะ ก็เลยลองทำดูนะ วิธีการก็คือใช้ใบนี่แหละค่ะ ใบที่ร่วงเนี่ยค่ะ แค่ใบเดียวนี่ก็ได้หลายต้นขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะงอกเป็นรากออกมาได้นะคะ ทีนี้มาทำกันเลย ก็คือให้เรานำใบนี้นะคะ มาหั่นนะคะ กะประมาณลงไปเลยนี่ค่ะ จะแบบว่าหั่นใส่เขียงหรือจะปาดแบบนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้เล็กจะทำแค่ใบนี้นะคะ นี่แค่สามชิ้น โอเค ส่วนใบนี้นะคะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเล็กก็จะตัดออกนิดหน่อยค่ะ หรือไม่ตัดก็ได้นะคะ ใบเล็กๆนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยค่ะ คือมันแก่แล้วนะคะ มันก็จะร่วงออกเราอย่าทิ้งนะคะ เก็บใบมา นี่ เนี่ยค่ะ แล้วก็ว่านรวยไม่เลิกนี่นะคะ ชอบแดดรำไร ถ้าออกแดดจัดก็จะไม่เขียวสวยนะคะ และไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะ เพราะสังเกตไหมว่าเขาเป็นไม้ที่อวบน้ำอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็นี่ ได้หลายต้นเลยค่ะ หลายชิ้นเลยนะคะ นี่ อ่า ทีนี้มาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้เลย เห็นผลแล้วนะคะ ที่เล็กทำไว้ เดี๋ยวจะมาขยาย นี่ค่ะ เยอะเลยที่เล็กทำไว้นะคะ เห็นไหมตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ผลนะคะ เจอโดยบังเอิญก็คือใบมันร่วงลงแล้วโดนดินนะคะ มันก็งอกต้นใหม่ขึ้นมาเห็นไหม สุดยอดมากๆเลยนี่ซ่อนอยู่ด้านหลังนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ด้วยอ่ะ ให้ดูเนี่ยค่ะ ใบเล็กๆนะคะ ใบเล็กๆ ก็แตกต้นใหม่ออกนี่ยิ่งสวยค่ะ เห็นไหม ได้สองต้นน่ารักน่ารักขึ้นมาเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ เนี่ยค่ะ ติดหมดเลยนะคะ ทิ้งไว้แบบลืมๆนะคะ ประมาณเดือนกว่านะท่านผู้ชมมันก็แล้วแต่สภาพแวดล้อมนะคะ คือเขาอยู่ตรงเนี้ยจะชอบเนี่ยค่ะ มันจะร่มรื่นมาก ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าต้นไม้บางต้นเนี่ยเราวางไว้ตรงนี้มันสวยมากๆ เราอยากจะนำไปโชว์อีกที่หนึ่งนะคะ กลับกลายเป็นว่าเอาไปอยู่สิ่งแวดล้อมใหม่ไม่สวยเท่าที่เขาเคยอยู่เนาะ เล็กเคยเจอบ่อยนะคะ นี่เหมือนกันเนี่ย เนี่ยค่ะ บอนเจ้ากรุงไกลเซอร์นะคะ ก็เขาจะชอบอยู่ตรงนี้นะคะ จะสวยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมแตกต้นออกสามต้นเลยค่ะ สามกอเลยนะคะ กอที่สี่เริ่มที่จะขึ้นมา โอเค เรามาที่รวยไม่เลิกของเราต่อนะคะ เล็กก็จะใช้มีดนี่ ดินก็เป็นดินที่ชุ่มน้ำแล้วนะคะ ก็จะกรีดแล้วก็โยกนิดนึง นี่ค่ะ เล็กก็จะใส่ใบรวยไม่เลิกลงไปเลยนะคะ กดให้แน่นนิดนึง นี่ แค่นี้เองค่ะ นี่ เดี๋ยวต้นที่แบบรากงอกแล้วนะคะ มีหน่อขึ้นอ่ะ เล็กก็จะค่อยๆเอามีดมาจิ้มออกไปนะคะ อันนี้ก็รูเล็กๆนี่ ก็จะทำแบบนี้แล้วก็บีบลงให้แน่นนะคะ อย่าให้โยก ก็คือให้ใบเขาปักลงดิน อันนี้ก็เป็นบันไดเศรษฐีนะคะ ชำไว้ เพราะว่าเล็กทำสติกเกอร์แล้วนะคะ ต้นไม้จาก Wealthy Rich Channel เนาะ เล็กคือเป็นคนที่ชอบเพาะพันธุ์ต้นไม้มากนะคะ ท่านผู้ชมคือทำมาหลายปีแล้วแต่ยังไม่ได้แบ่งปันนะคะ ทีนี้จะเริ่มแบ่งปันต้นไม้ออกไปสำหรับคนที่อยากได้นะคะ มีต้นอะไรเดี๋ยวเล็กจะมาแจ้งอีกทีหนึ่ง ให้ไปกดติดตามไว้ที่แม่หอมพันไม้นะคะ กลุ่มแม่หอมพันไม้ หรือลูกพระแม่ธรณีแอนแผ่นผ้าสีขาวนะคะ เล็กจะไปลงต้นไม้ไว้ที่นั่นเนาะว่ามีอะไรแล้วนะคะ มีอะไรที่ที่เพาะได้แล้ว แล้วก็ทำจากมือของเราเลย ดินของเรานะคะ ไม่ได้แบบว่าไปซื้อต้นไม้มานะคะ คือชอบเพาะพันธุ์แค่ต้นไม้ที่บ้านเล็กเนี่ยเอามาเพาะพันธุ์นะคะ คือต้นเงินต้นทองต้นนาคอะไรอย่างเงี้ย ใบกาวต้นมีอะไรแบบเนี้ยค่ะ เยอะนะคะ มีต้นไม้เยอะมากจนรกไปหมดแล้ว ก็เลยจะมาแบ่งปันนะคะ นี่ มีหลายคนนะคะ ก็เคยได้ต้นไม้กับเล็กไปแล้วล่ะที่อยากได้ต้นกาวต้นหมี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พวกหางไหลเมื่อก่อนน่ะเป็นเกี่ยวกับการไปทำแชมพูหรือทำปุ๋ยนะคะ เล็กก็เคยส่งไปให้หลายครั้งแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นสมไทยนะคะ เปิดออกมาแทนแทนเห็นไหม เจอ นี่ทุกต้นทุกหน่อไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมตอนแรกเล็กว่าเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ตอนแรกว่าจะถอนทิ้งแล้ว ทีนี้พอทิ้งทิ้งไว้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำเยอะคือแถวนี้นะประมาณ สามสี่ วันนะคะ จะเอาสายยางยิงมาทีหนึ่ง เนาะเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาร่มรื่นอยู่แล้วนะคะ เนี่ยติดทุกหน่อเลยเห็นผลแน่นอนดีได้เยอะเลยค่ะสำหรับการขยายพันธุ์รวยไม่เลิกนะคะ เล็กก็นำ เคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะคะ แล้วก็พอเล็กชำแบบนี้แล้วจะไม่รดน้ำอีกนะคะ เพราะว่าดินชุ่มแล้วนะคะ ดินคือจับดูแล้วดินเย็นดินชุ่มนะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ สามสี่ วันนะคะ ถึงจะมารดน้ำทีหนึ่งนะคะ นี่คือเคล็ดลับเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เล็ก เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆออกมาแบ่งปันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้เล็กต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ